On the Green สัปดาห์นี้ผมอยู่ที่ Tasty Country Club อีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าสถานที่ฝึกซ้อมเขาอย่างที่บอกครับ หน้าซ้อมอยู่ได้ทั้งวันครับตอนนี้อยู่บริเวณกรีนซ้อม Chip ครับบริเวณใกล้คลับเฮาส์นะครับบริเวณ Shark Corner เอง Shark Bite Corner ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ตำแหน่งลูกที่ผมอยู่นะครับถ้าเกิดมองไปทางธงเหลืองด้านหลังนี่พื้นที่ตกน้อยเหลือเกินครับระหว่างลูกนี้นะครับถึงธงเหลืองประมาณสักประมาณ 18-20 หลา แต่ว่าจุดตกระหว่างขอบกรีนหน้าถึงธงเนี่ยประมาณ 4 หลาถึง 5 หลาเท่านั้นเองเพราะว่าน้อยมาก ลูกนี้จะ require ความแม่นยำของการให้น้ำหนักแรง spin ของลูกนะครับต้องตกและหยุดทันทีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับนักกอล์ฟ amateur ทั่วไปเวลาเจอลูกแบบนี้ปั๊บมักจะเกิดอาการกลัวกลัวอะไรบ้างหนึ่งกลัวนี่ฮะตกทรายครับหรือว่า 2 กลัวล้นออกไปข้างหลังก็มีบังเกอร์อีก เพราะฉะนั้นการมองพื้นที่ครับข้อแรกที่เกิดขึ้นก็คือต้องมองพื้นที่จุดที่อยู่ระหว่างขอบกรีนหน้าจนถึงธงประมาณ 5 หลาตรงนั้น ถ้าเราคิดว่าภาพระหว่างขอบกรีนนะครับไปถึงธง 5 หลาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าภาพมันเริ่มใหญ่ขึ้น ภาพเริ่มกว้างขึ้น อย่ามองออกไปทั่วๆ อย่ามองแบบฟุ้งๆกระจายมองภาพโฟกัสเล็กๆตรงนั้นนั่นคือข้อแรกเลยนะครับข้อที่2นะครับ หน้าไม้นะครับ มีการเปิดขึ้นในที่นี้หมายถึงว่าระหว่างการเดินทางหน้าไม้ทาง backswing จนถึงฮิตแล้วนะครับถึง follow through เนี่ยหน้าไม้ต้องเป็นตำแหน่งชี้ขึ้นฟ้าตลอดเวลา จะไม่มีมุมกด ลงมาที่พื้นดินเลย การเดินทางหน้าไม้จะชี้ขึ้นฟ้าตลอดเวลานะครับโฮเอาไว้ให้ได้ อย่างสุดท้ายนี้สามที่สำคัญที่สุดเลย ความแหยงเกิดขึ้น ความกระวนกระวายเกิดขึ้น ความไม่มั่นใจเกิดขึ้นปั๊บ การเดินทางหน้าไม้หรือว่า speed เนี่ย เราจะมีอัตราการลด ความเร็วการเคลื่อนที่ของไม้ลง นั่นคือสิ่งที่ผิดและไม่ควรทำอย่างยิ่งเวลาเล่นช็อตแบบนี้ การเดินทางหน้าไม้นะครับ speed ควรจะคงที่หรือว่าเพิ่มเร็วขึ้น นั่นคือประเด็นหลักเลย ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะไปไกลมาก ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะตกแล้วไม่หยุดหรือว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณเริ่มอัตราเร่งลดลงเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้แหละอันตรายแล้วเพราะจะ contact ลูกไม่ดีแล้วก็ความการให้น้ำหนักก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับ นี่คือ3ข้อหลักๆเลยในการเล่นลูกแบบนี้นะฮะ ลองไปใช้ดูครับ ผมคิดว่า ความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญในการเล่นลูกสั้นลักษณะแบบนี้ มองพื้นที่ให้เล็กเข้าไว้นะ พื้นที่เล็กมองให้ใหญ่เข้าไว้ อย่ามองฟุ้งกระจายทั่วๆไป อย่าเห็นทุกอย่างครับ อย่าเห็นบังเกอร์หน้า อย่าเห็นบังเกอร์หลัง อย่าเห็นความเล็กตรงนั้น มองพื้นที่ 5 หลาตรงนั้นให้เป็นพื้นที่กว้างที่สุด โฟกัสไปตรงนั้นครับ เป้าหมายคุณจะใหญ่ขึ้น อย่างที่ 2 หน้าไม้นะครับ เดินทางระหว่าง backswing จนถึงฮิตแล้วก็ถึง follow through เนี่ยชี้ขึ้นฟ้าตลอดเวลา ไม่มีการกดลงพื้นเลย ข้อ 3 ที่สำคัญที่สุดครับ ต้องใช้อัตราเร่งคงที่หรือว่าเร่งเข้าหาลูกมากเท่านั้น ห้ามลดอัตราเร่งลงเด็ดขาดครับ